Was ist das?
ต้นไม้เนาะ เห็นออกนี่ก็ เดี๋ยวมุสกิป เพิ่นที่จอดรถยี่สิบสี่ชั่วโมงพี่น้อง อ่ามี animal here allow คันอีก allow What is this here? พี่น้อง เป็นบ่อน้ำมั้งพี่น้องเป็นน้ำพุกันบ่ ข้างเทิงเป็น พัง นี่ใส่บ่รู้จักประวัติกะถ่ายพวกเจ้าเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเป็นน้ำพุพี่น้อง มีรูปอีกา ว่าหัวนำพุ่น อิหยังคือเหลียวขึ้นไปเบิ่งหอคอยเพิ่น Alles muss hochgeschickt darstellen. What is that? What is the animal here? น่ากลัวนะพี่น้อง เป็นบ่อน้ำ โอ้มี มีดาบนะพี่น้อง สัตว์โบราณมาพี่น้อง The old animal เนาะซั่นเนาะ โอ้ What is that here? อีกา <laughs> สามีบอกว่าเหยี่ยวเดี๋ยวใส่บอกอีกา เป็นม้าพี่น้อง เป็นโบสถ์หลังคาโบสถ์นะพี่น้องเป็นตึก รอบๆนะพี่น้องนะคนหลายนะเป็นศูนย์ Ach so, ich bisschen Willy Brandt พี่น้องเด้อสจะ ถ่ายพวกเจ้าเบิ่งเนาะ Deutsche Bundeskanzler อ่า ประธานาธิบดีของ อ่าเยอรมันพี่น้อง อ่าประมาณหกเก้าถึงเจ็ดสี่ก่อน ตอนปลายยายสายเกิดพอดีปีนะพี่น้องเจ็ดหนึ่งนะพี่น้อง สวยงามพี่น้องเห็นบ่ สวยค่ะ โอ้ยของจอดต้นมงเป็นศูนย์กลางนะพี่น้องนะ ให้สายทายให้เบิ่ง สวยงาม โอ้ That is President of Deutschland นะ Yeah. Bundespräsident ja. Wie heißt er? Ein Moment, ja, heißt er.
เห็นบ่พี่น้อง เพิ่นยืนตะงาอยู่ จักอีหยังดอกยายใส่กระทายพวกเจ้าเบิ่งเจ้าเพิ่นเป็นผู้ใด มีกุญแจอยู่ในมือนำ Is think the uh, the priest หรือว่า bishop อะไรเนาะสงสัยเป็นอ่าพระสังฆราชนะพี่น้องเนาะ มีกุญแจอยู่นำอ่ามีสัญลักษณ์ของกรุงโรมว่าได้ไป ไม้กางเขนหมวกเออเป็นพระสังฆราชพี่น้อง โอเค I think the Kirche guck they have uh the the von the bishop with the cardinal โอ้ เทวดา พี่น้องเห็นยังวะอ่ะ โอ้มองได้แล้วจะใส่จะซูมเบิ่งเจ้าเบิ่ง อ้าเฮีย เป็นรูปเทวดาพี่น้อง มีสองฝั่ง So husband name is listing tourist <laughs> บอกสามีว่า ขอโทษเด้อคุณยืน excuse me สามีบอกเพิ่น ที่ทำให้คุณรอเพราะฉันเป็นนักท่องเที่ยวจริงๆ I am ristic tourist ในวัยรุ่นก็จะออก เล่นสเก็ตสกีสกี เขาเรียกอีหยังล่ะ โอ้รูปรูปกองไฟเป็นเป็นไฟ โอ้โซซาซิ ลำเพอ โซสโมสิก เขาเจ้าอันนี้ เป็นปล่องไฟนะพี่น้องเป็นไฟเขาเจ้าอ่า ครอบไว้เพราะว่าเขาเจ้ามาทำพวกวัยรุ่นเขาเจ้ามาถกทาสีพี่น้อง เป็นเก่าคักเจ้านี่ แล้วจะใส่ซุม เห็นบ่ใหญ่คักเลยพี่นี่ ชัด Denkst du wie hoch da? Oh, fünfhundert.
Was? Ja, ich kann nicht.
โอ้ ฮะ นี่ Ich denke is UNESCO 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 เป็นเมืองเอ่อ หยังก็ ที่เขาเจ้าอนุรักษ์ไว้ในพี่น้องขึ้นอ่ามรดกโลก ไปต่อไปก็จะเป็นมรดกโลกสามีมื้อนี้ว่างก็ มาบริษัทเพิ่นเพิ่นจะใส่ก็เลย พาทัวร์เนาะพี่น้องเนาะโอ้ยเครื่องบิน Flugzeug เอา human เนี่ย inhuman โอ้ยคนยางเต็มฮะ คอนสแตนตินอ่าอีกไว้ชวนคอนสแตนติน Konstantin Platz The guck they have Foto. Ah, du bist so gut wie Deutsch so hab Talent นะฮะ หึ Ja, ja. คอนสแตนตินพลัส อันนี้เป็นแผนที่นะพี่น้องนะ แผนที่คอนสแตนตินเป็นอ่าพื้นที่อ่าคอนสแตนตินนะพี่น้อง เขาจะจะบอกแผนที่หมองใดเป็นหมองใด ยู เอ็ม ยู เอ็ม หนึ่งหนึ่งพัน
Luther-Platz.
ฮะ Ja, Konstantinplatz, ja.
Nein, das ist hier Martin-Luther-Platz.
Ja?
Ja,
Ah,
Martin-Luther-Platz.
ah.
Das,
Ist
das, das kann Martin Luther.
ist name Luther.
Luther, ja.
Martin Luther, der Separat Katholik
Ja,
Deutsche.
ja.
Ich bin kein Wusste, ich meine Foto. อ่าพี่น้องมื้อนี้กำแพงคือเป็นเมืองโบราณเลยค่ะพี่น้อง
één uur zeventien minuten.
โอ้ Der kann drinnen, da kann ein bisschen Gesicht drinnen, wie, wie was ist das denn da? Oh, Building. Oh. อ่า Evangelische Kirche เป็นวัดเอ่อโปรเตสแตนต์พี่น้อง เป็นอันขึ้นชื่อเห็นบ่อ่ายูเนสโกพี่น้องขึ้นพศหนึ่งเก้าแปดหก ยูเนสโกเนาะพี่น้องเนาะเป็นที่อนุรักษ์ยูเนสโก Worldwide คุกกำแพงผู้ใดตัวก่อนมี Niemand interessant, wenn ich bin so bin Tourist, ich muss informieren constant อ่าเป็นหยังก็มาร์ตินลูเทอร์นะพี่น้องเพิ่นเป็นแต่งตั้งเป็นวัดเป็นวัดโปรเตสแตนต์คันเบีย
Ja, ich denke das auch.
อ๋อ ฉันยายใส่ยายใส่เห็นไหมพี่น้อง What is that? We connect in and อะไรบ้าง Ausgang exit อีกหมดดังเกอพี่น้องเบิ่งวัดเบิ่งวัดโปรเตสแตนต์โอ้สูงคักสูงเลย Video oder ich habe nicht gesehen, der hat Foto ist okay. อ๋อพี่น้องแค่เป็นวัดซื่อๆเนาะข้างเทิง
Ja, ähm, warte, lass mal kurz mal.
ข้าง
Ähm, Fotos darf man machen für private Zwecke, also privat, wenn jetzt irgendwas äh, was jetzt ähm, Geschäft oder sowas ist, die sowas vermarkten wollen, so weiter, das ist nicht erlaubt.
อือฮึ ชัดคุก Der hat kann wir gucken da
Ja, kannst du mal. Ja.
Darf nicht gehen ne?
Mhm.
Das wird, das wird, das wird wieder gut. Wenn das gut ist, dann tut es wieder schön.
ยายสายสิบ่ได้พาพวกเจ้าไปเบิ่งทุกที่ยายสายจะพาพวกเจ้าเบิ่งอ่า ตรงใดก่อน มาตรงนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ ที่อ่าเป็นหยังเกาะเขาเรียกหยังปูทางขึ้นไปเล่นดนตรีเครื่องดนตรีพี่น้องเห็นบ่สามชั้นเลยอะ อันนี้เป็นมาร์ตินลูเทอร์พี่น้องเป็นคนที่แยกศาสนาคริสต์ออกจากโปรเตสแตนต์เนาะพี่น้องเนาะจ้ะการก่อสร้างพี่น้องพี่น้องหลังสงครามก็จะมีการบูรณะนะเห็นบ้าง Nachkrieg, die hab ich neu, weißt du. Wenn mein Mann ist da, er kann lesen. Der bleibt
Ja.
erzählen mit Husband.
Da steht das auch noch in Englisch daneben.
Ja, ja, Englisch hat พี่น้อง มีภาษาอังกฤษนำพี่น้องอันบ่ข้างเทิง Das war UNESCO, weißt du, das kann muss Englisch. Jede Leute kann kommen. พี่น้องเบิ่งเก้าอี้นั่งเจ้า แต่ว่ามันสูงเหลือเกิน มันเป็นตึกสิบชั้นพู้นน่ะ ข้างเทิงว้าสร้างสวยงาม
Sind wir das UNESCO?
อ่าหนึ่ง I thousand I no ten thousand up
neunzehn,
<laughs>
ja, neunzehnhundertsechsundachtzig.
Six sechsundachtzig พี่น้องขึ้นเป็นมรดกโลกหนึ่งเก้าน้องมา
sechsundachtzig, eins neun acht
โอ้ Sechsundachtzig โอเค ขึ้นเป็นมรดกพี่น้องมรดกโลกหนึ่งพศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ถ้ายายสายจำบ่ผิดสามีไป เว้าสองรอบเนาะพี่น้องนะ Johannes Professional Frankfurt Marcus Amo Is the same from family?
Hm?
Is the family Amo Matthäus Lehre oder was in Juni oder was?
Oben stehen die Namen von den Köpfen. Das sind die, was groß geschrieben ist, das sind die Namen.
Okay.
Also das sind die äh, Apostel Lukas und Matthäus.
Mhm. Who who design here oder was?
Nein, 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 das, ähm, das, das sind die Köpfe von denen. Und
Wo wo Koffer?
das, das ist Lukas. Und andere, das sind so, und die sind äh, gefunden worden. Und das, das Ganze ist gestiftet worden von dem ähm, Professor Keupert.
เป็นแก้วนะพี่น้องนะ Copper side Gabriel the head of statues of that remaining the hope Evangelism โอเค เจ้าเขียนบ่เห็นนะพี่น้องเนาะ